บืนเรายังตายได้บืนเราอะ
โดย สวัสดีป้าลุงเนี่ยทุกเอ้ย
แม่เบลี่
โดยน้องตาต้าเนี่ยสวัสดีป้าลุงเนี่ย
อืมอะไร
โดยพากันเฮ็ดหยังนี่เนาะ
ขนม
กินขนม ขนมนี่เอามาใช้ขนมนี่
งูไก่
ฮะ
เอาเอาเอาหันเด้
เอาน้ำหั่นเด้
ปู
ไผเอาให้เจ้าลูก
ปูเอาเอง
เอาเองรถบ่
ปูแม่น่าขึ้นไปเอาเองเด้
โดยน้องขึ้นไปเอาเอง
ปู ขึ้นมาไปเองแม่ก็ต้องแม่ค่อยๆอยู่
โดยโดยกระปู โดย เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่กับสองแฟนน้อยเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขนมทงใหญ่ว่าถ้ากินเบิดอยู่บ่อันนี้ลูก
กินมาดู
โดย
กินมาดูเลย
แซ่บอยู่บ่ขนมนะ ฮะ
ฮะ
แม่ถามว่าแซ่บอยู่บ่ขนมนะ
ฮะลูก
แซ่บอยู่
อืม
ชุมเจ้ามากิน
แม่แม่น่ะ
แขกลูกเอ้ย
แม่น่ะ
โดยแขกแขก
แม่
แม่งฉัน
สะดวก
อ๋อสะดวง
อืม
สะดวงเพิ่นเฮ็ดหยังฮะ
อืมคนตาเชื่อ
เพิ่นตักเสื้อ
อืม
โอ้ยสะดวงตักเสื้อเนาะ เบิ่งแม่สิถามเด้อ
อืม
น้องตาต้าอยากกินหยังลูก
นี่
น้องอยากกินหยังอยากกินนี่นะ ว้าพากันคอยกินเนี่ยพาสิญาติกันกินเฮ้ย ขนมหยังอันชุมเจ้ากินนี่
อืมอืม นุ่มไรนุสาว
กินนมไดโนเสาร์
อืม
โลยเลย
อ้าว เลย
มันอยากมันมืดมันเดือมเนี่ยเนาะซองแดด ตกได้ยับเข้าไปในเตียงคนยับเข้าไปอีกตกได้ฮะ
กินน้ำ
อยากกินน้ำ อยากกินน้ำก็ไปกดกินลูกเลย
เจ๊เมื่อ
กินข้าวใหญ่ๆให้แม่เบิ่งแหน่ กินเป็นว่าคำใหญ่ๆน่ะ ย้ำย้ำโดย
แม่ เก็บจากแป้งนี่มั้ย
เป็นน้ำมูกลูกก็กินไม่ได้ทอยเนาะข้าวต้มขนมเพิ่นนี่กะ ใส่ใส่ลูกใส่
เก็บไม่อ้วน เก็บไม่อ้วน
เสร็จแน่ขี้มูกก็กินขนมก็ชิย่อยกับปากเลยค่ะ
อ้วน เก็บไม่อ้วน
โดยเกิดไม่อ้วนอันนี้ค่ะ บ่เก็บกินได้ลูกมันตกแต่บ่เก็บกินก็อยากกินน้ำทงยางพี่ ไอ้โตโต้ได้อิ่มแล้วบ่ฮะ
ไม่ยังเดียวของแก้วบ่
โดยแม่ยันเดียวของแก้ว
การการการเดินเหยียบของแก้วอะ
หากินกินกิน
แม่
สิกินเบิดอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
มีแม่
โดย
อ้าวอ้าวว่าได้นี่
โอ้ คือสิมากินแห้งขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ยัดใส่ยัดใส่โอ้ ดีอยากกินห้องน้ำเตียงอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดมันเปื้อนได้ลูกไอ้ฮะ ขี้เดียดคนอีจ้าไม่คนอีจ้ามันอยู่หั่นน่ะอุ้ย จับกินยับเจียมทงหั่นลูก
อืมก็เคยมาแบบกิน
โดย อยากกินนะบ่บัดนี้
แม่
โดย
ก็เคยมาแบบกินบ้าบ้าน
บ่หวาน
บ้านดู
หวานบ่
ท่อม ท่อมไม่นั่นนะท่อมเนี่ยบ้านดู
อย่าเฮ็ดเฉื่อมันขาดได้ฮะ ไอ้โต้ก็ไปนั่งคุณไปนั่งอยู่เตียงกินขนมไป
บ้านดูนี่นะเสียมันขาดเนี่ย
โดยมันหวานอยู่ โดยโดยโดย
เนี่ย แม่ที่ต้องใช้เลือแม่กะ
ไปนั่งกินพู
แม่
โดย ใช้สิพากันไปทางไหนยากินได้บ่ข้าวต้มขนมนะฮะ ยาได้บ่ยาได้บ่ ผู้ สีเหลื่อมเนาะอันนี้ก็เหลือช่อง อ่ะคอยกินคอยกินคอยกิน
กินดาวไหว
แซ่บอยู่ว่าขนมอันนี้ฮะเนาะ
ให้มาอีจังกินบ้า
บ่บ่ให้กินได้ดูไว้มานะกินได้เอง
อ้าปากอ่ะ
แม่น กินจับเจือ
กินกินบ้าบ้าได้ค่ะ น่ะ
โดยมื้อนี้สิไปกินเพออยู่บ่มื้อนี้
กินดู
กินอยู่บ่
แม่
โดย
เคยกินนั่นเอานั่นเอาลูก
โดย
แม่กินนี่ มันมีอะไรกินได้เอา
เออบ่เห็นพ่อคนสิให้เด้มื้อนี้ เหยียบขนมถิ่มเนาะเฮ้ย กินยับเจือได้ลูกไอ้ไปสิเหยียบถิ่มมึงเนี่ยคันอิ่มน่ะก็เอาไว้ได้ลูกเอ้ยเพิ่นให้ได้น่ะให้ชาดวงมาเพิ่นให้ได้น่ะ
เนี่ย
โดยโดย ไปเอาขนมชาดวงมากินอีกเพิ่นให้ได้นี่
น่ะ ฉลวงอยู่สวนผูก
มีว่าเงินจ่ายชาดวงน่ะ
มีอยู่ล่ะ มีอยู่
ใช้ฉะคือบ่จ่ายเพิ่นฉะ
เงินตู้ตั้งแต่เอาไหนเด้
เงินตู้ซักยาเอาให้
อืม
มันจุบขนมเพิ่นอยู่บ่
อืม
โลยเด้ไผสิเว้าอือ
ไผก็อ้างว่าป้าต้องฉีดแล้วตายเนาะป้าฉีดตายแล้ว
สบายดี
ไป
จันน่ะ
พากันกินยัง
มันผลสุดท้ายเลยมันไป
ลูกเกิด
กินโยเกิร์ต
มันไอ้จันไปก่อน
แซ่บบ่
ค่ะ
ใส่โยเกิร์ตนะเบิ่งแน่ ใส่ใส่
มันพ่อม้
โอ พากันกินโยเกิร์ตมากินอยู่บ่โยเกิร์ตนี่
กิน
มากินอยู่เนาะมากินรสหยังก็
ดูคำนี้
รสหมักสาลีบ่
เฮาเฮามันเฮายังคิดฮักเนาะมันแบบว่า
มากินรสหมักสาลีกับรสหมักพร้าวเนาะลูกเนาะ
นุ่ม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 
คันเฮาบ่ชื่อบ่เท่านี่ว่า
แม่
อืม
เอาไว้ชิมบัว
เพิ่นมากินโยเกิร์ต
ถูกใจหมู่เนาะหมู่ได้เนาะ
รสข้าวโพด
ถูกใจหมู่อยู่ได้เฮาอีบาปเลือดเฮามัน
กับรสหมาก
โดนมาเขียดี
แบบว่า
รสหมักสาลีกับรส
มันบ่แม่นผู้อื่นไหนบอกมาคิดเบิ่งคักมัน
หมักพร้าวหมักเค็ดตะลูกเพิ่นมากิน
ตาลู ตาลูตาลู
พากันกินพากันกิน
ใช่ป่ะมึงมึงไม่ไปบ่
แล้วคุณบอกมาได้บอกเนี่ย
มันกี่ว่าไปเนาะบ่
เป็นยังอ่ะ
ไหวมันเลยก็บอกยาวแล้ว โง่จัง
อะไร
เออ
บ่หอมเมื่อยดินยังเป็นเล็ก
มันกินหวานกินเกินโคตรเป็นแหกเป็นข้าวเลย
ได้นะพวกหลานมือเลย
นี่ ชวน
เว้ยหม้อ
บ่พากันกินพากันกินเบิดก่อน
ถ้า
ก็ยัง
ไปหา
โดย
ชื่ออัน
บานเนาะ
มา
โดย
กินไปแล่นไป
อยากกินกระ